ช่วงมีส่วนร่วมกับหลักประกันสุขภาพ สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงการมีส่วนร่วมกับระบบหลักประกันสุขภาพนะคะช่วงนี้ดิฉันอมรบรรจงและคุณกนกวรรณกนกวนาวงศ์ยังพูดคุยกันกับคุณผู้ฟังค่ะคุณกนกวรรณสวัสดีครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ สวัสดีคุณอมรแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังอีกรอบนะคะ ในช่วงนี้ที่เราจะสัมภาษณ์แขกรับเชิญพิเศษค่ะ วันนี้เนี่ยมาไม่ไกลมากนะคะ อยู่แถวแถวภาคกลางนี่เองนะคะ คุณอมรนะคะ
ค่ะ
แถวแถวจังหวัดลพบุรีค่ะ คุณสุทธิพงษ์มิ่งมงคลนะคะ ศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชน เครือข่ายผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี จากจังหวัดลพบุรีนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณสุทธิพงศ์ก็อยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะคะเอ๊ะอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุหรือเปล่าคะหรือว่ามีเครือข่ายตั้งอยู่ที่ไหนอะคะ
อ๋อ ไม่ใช่ครับ อยู่ หนองม่วงครับ
อ๋ออยู่อำเภออยู่หนอง
อยู่หนองม่วง
ค่ะ
ม่วงอ๋อ
ครับ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าบอกว่าลพบุรี ถ้าพูดถึง
ค่ะ
เอช ไอ วี เอดส์ จะต้องนึกถึงวัดพระบาทน้ำพุเป็นอันดับหนึ่ง
อ้าวถ้าอย่างนั้นต้องให้คุณสุทธิพงษ์แนะนำศูนย์ของเราหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าศูนย์ของเราตั้งอยู่ที่ไหนบทบาทหน้าที่ทำอะไรบ้างช่วยเหลือผู้ป่วยยังไงบ้างคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ คุณอมรและก็คุณกนกวรรณครับ
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ประสานงานภาคประชาชน เครือข่ายผู้ติดเชื้อจังหวัดลพบุรีเนี่ยนะครับ ตั้งอยู่ที่ เก้าสิบหก หมู่ ห้า ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตำบลโสโก นะครับ
ค่ะ
อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีเนี่ยครับ
ค่ะ
บทบาทภารกิจเราก็เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ทำให้ประชาชนเข้าถึงสิทธิ์
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เราก็ในฐานะ เขาโทรมาประสานแล้วเราก็ ดำเนินดำเนินการรับเรื่องร้องทุกข์ แล้วก็ ติดตามสนับสนุนการมีส่วนร่วมนะครับบทบาทภารกิจ
ค่ะ
แล้วในส่วนที่ถ้าเป็นประเด็นของเครือข่ายผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ย
ค่ะ
สิ่งแรกเราจะให้กำลังใจเขาครับ
อืมค่ะ
สำคัญมากที่สุดเนี่ยผมเพิ่ง กลับมาจากโรงพยาบาลพระนารายณ์ไปให้กำลังใจทางตรงนั้นแล้วก็รีบกลับมา หนองม่วงมาทันเข้ารายการเนี่ยครับ
ค่ะโอ้โห
อ๋อค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะ
เนาะ ได้มาพูดคุยกันอย่างอย่างการให้กำลังใจอะค่ะคุณสุทธิพงศ์ลองเล่าให้ฟังให้ให้ท่านผู้ฟังฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าวิธีการให้กำลังใจจะเป็นยังไงเพราะอย่างเช่นวันนี้ดิฉันเองก็ได้รับโทรศัพท์คือ
ค่ะ
ญาติสนิทมิตรสหายที่ใกล้ชิดกันเป็นโรคมะเร็งตับแล้วก็เจอแบบประเภทตับโตไปซะสิบกว่าเซนเอ่อเรียบร้อยไปแล้วอะค่ะคุณสุทธิพงศ์แล้วก็ญาตินี่แบบ เสียอกเสียใจมากแล้วก็มองเห็นวาระสุดท้ายใกล้เข้ามา
ค่ะ อืม
เวลาที่เราจะให้กำลังใจผู้ติดเชื้อเนี่ยต้องทำยังไงบ้างอะคะ
ครับ ครับแค่อยากจะบอกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ นะครับถ้ารู้เร็วรู้ไวเข้าสู่ระบบการรักษา ก็จะไม่ป่วยนะครับแต่สิ่งแรก
ค่ะ
ตัวเองต้องให้กำลังใจตัวเองก่อน
อืม
นะครับว่าตัวเอง อยากจะหายไหมอยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
เพราะว่าญาติพี่น้องก็เพียงแค่เติมกำลังใจให้แต่ถ้าผู้ป่วยไม่ไม่ลุกขึ้นมาจัดการปัญหาของตัวเองนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือสิ่งแรกที่ เราจะทำยังไงก็ได้ให้ คนป่วยลุกขึ้นมาจัดการปัญหารู้จักการ รู้จักทานยาออกกำลังกายแล้วก็ ใช้ ทำประโยชน์นะครับทำสิ่งที่ดีๆให้กับตนเองเมื่อกี้ผมก็บอก คนไข้นะครับที่อยู่บนเตียงบอกว่า
ค่ะ
สิ่งใดที่คิดแล้วมันมีทุกข์ ก็ไม่ต้องคิด
ค่ะ
เราอยู่กับปัจจุบันจะทำยังไงให้ชีวิตของเรามันมีความสุข แล้วก็รีบลุกขึ้นให้ไวแล้วก็ทำร่างกายให้สมบูรณ์ ทุกคนทำได้ครับไม่ว่าจะเป็น ผู้ป่วยหรือโรคไหนก็แล้วแต่สามารถ มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ได้
อืม
โหนี่ดิฉันได้ข้อคิดมากเลยนะคะ
ค่ะ
คือ อะไรที่คิดแล้วทุกข์ก็อย่าคิด
อืม
ลุกให้ไวอย่าล้มนาน
อืม
แล้วก็ทำจิตใจให้เข้มแข็งแต่คุณสุทธิพงศ์บางครั้งเนี่ยรู้ล่ะว่าในส่วนนั้นเป็นทุกข์นะคุณกนกวรรณ
แต่มันจะเป็นช่วงไงคะ
มันก็จะวนเวียนเป็นช่วงนะยอมรับความจริงไหม
แต่แต่ถ้าช่วงแรกๆอ่ะดิฉันว่าช่วงแรกๆอ่ะมันจะผ่านยากนิดนึงใช่ไหมคะช่วงที่เราเริ่มเริ่มรู้เนี่ย
มัน ใช่ ใช่ใช่ครับเพราะว่า
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ของผมเนี่ยถ้าย้อนกลับไปจากอดีตนะครับประมาณปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เนี่ยผมยังไม่ได้เข้าสู่ระบบการรักษา
อืม
แล้วก็ไม่รู้ไม่ทราบเลยว่า เอชไอ
ค่ะ
วี หรือเอดส์เป็นยังไง
เป็นยังไง
เพราะไม่มีใครมาแนะนำมาส่งต่อข้อมูล
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีเพื่อนในช่วงยุคนั้นๆก็บอกว่าเป็นใบไม้ร่วง
อืม
อืม
นะครับเป็นยุคของใบไม้ร่วงมากตั้งแต่ยุค สี่สิบ นะครับ
คือใบไม้ร่วงในความหมายนี่คือไงคะ
เราก็
เป็นแล้วก็เสียชีวิตแน่นอนแบบนั้น
เสียชีวิตค่ะ
เสียเสียชีวิตแล้วก็เป็น
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ตอนเย็นไม่อยากว่าให้เขานอนนะครับเพราะผมเคยอยู่ใน
อืม
ธรรมรักษ์นิเวศ
ค่ะ
นะครับผมอยู่ในในส่วนของวัดพระบาทน้ำพุนะ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงแรกๆแต่ตอนหลังผมออกมาทำประโยชน์เพื่อชุมชนและสังคม
ค่ะ
ผมก็บอกว่า ถ้า ตัวเองเข้าใจในตัวเองช่วงตอนนั้นผมยังไม่ได้ยานะครับยังไม่ได้ยา
ค่ะ
แต่ผมก็จะออกแบบหาคนที่ผู้รู้ครับ
ค่ะ
ให้กำลังตัวเองไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโรคมะเร็งผู้ป่วยโรคไตผมก็จะอ่านหนังสือแล้วก็ทำสมาธิบำบัด
ค่ะ
หัวเราะบำบัดตอนนี้เราก็ฝึกหัวเราะบำบัดมันก็สร้างเสริมสุขภาพได้เยอะ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ ทำจิตประสานกาย นะครับผมก็ฝึกในเรื่องจิตประสานกายแล้วก็ เน้นในเรื่องการโภชนาการในเรื่อง ตามสาธารณสุขเนี่ยครับ หกอบวกสามตเนี่ยครับ
ค่ะ
หกอก็คือ อาหารที่ดีมีประโยชน์อาหารอากาศอารมณ์ออกกำลังกายแล้วก็
ค่ะ
ขับถ่ายทานไปแล้วต้องขับถ่ายใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าบางส่วนเนี่ยของผู้สูงอายุหรือเราไปกลุ่มที่เขาไม่มีหรือเด็กเราก็เอาแค่ห้า
อืม
แล้วเราจะมาเน้นในเรื่องสามต่อ
ค่ะ สามต่อคือ
สามต่อสามต่อคือการกินยาให้ตรงต่อเนื่องสม่ำเสมอ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาตรวจตามนัดตรวจเพื่ออะไรเขาต้องทราบเหมือนกับเบาหวานความความดันเนี่ยครับ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาเขาไปมีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
ก็ควรที่จะป้องกัน
อืม
ป้องกันตั้งแต่ระดับตนเองแล้วต่อคนอื่นแล้วก็คนรอบข้าง
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ไม่ใช่เพียงแค่ เอช ไอ วี อย่างเดียวนะครับผมทุกวันเนี่ยผมจะพูดอยู่เสมอว่า
ค่ะ
เอดส์รู้เร็วป้องกันรักษาได้แต่ไวรัสตับอักเสบมันติดเหมือนกับ
ค่ะ
เอช ไอ วี นะครับยายังไม่มียายังแพงช่วยกันรณรงค์ช่วยกันให้เข้าถึงการรักษาแล้วก็
ค่ะ
เวลาทุกวันเนี่ยเราก็จะให้ความรู้กับประชาชนว่า ควรตระหนักในเรื่องสุขภาพไม่ใช่เป็นเรื่องของหมอครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเรื่องของตัวเองที่จะต้องออกแบบสุขภาพ
อืม
ว่าเรากินล้อกินหวานมันเค็มมันจะเกิดอะไร
ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลาเราไปมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ป้องกัน จะเกิดอะไรทำให้คนเขารู้อะครับหรือ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เด็กเยาวชน ท้องก่อนวัยเนี่ยมันเป็นปัญหาปลายทางแต่เราจะทำยังไงให้เด็กเขาตระหนัก ฉุกคิดอะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลย
กิจกรรม เชิญเชิญคุณสุทธิพงศ์ต่อค่ะ
คิดบท ครับเลยคิดบทบาทนะครับ
อืม
เข้ามาร่วม บริการกับสาธารณสุขครับ
ค่ะ ก็เรียกค่ะ
ในนามของศูนย์อบรมก่อนในปีประมาณปีห้าห้า
ค่ะ
ย้อนกลับไปผมได้รับยาประมาณปีสี่เจ็ดนะครับ
อ่า
ครับ
ยาก็คือยาต้านไวรัส
ก็
เอช ไอ วี ใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ
ก็ทำให้มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์แต่ผม
ค่ะ
ต่างกับคนอื่นหน่อยผมจะทานยาน้อย
อืม
นะครับยาป้องกันอะไรผมก็ไม่ได้ทานแต่ผมจะทานแต่ยาต้านแต่บางคนเนี่ยมาเลียนแบบกันไม่ได้แต่ตัวแต่ละครอบครัวมันต้องดูแลสุขภาพด้วยตนเอง
ค่ะ ค่ะ ทีนี้พอเราต้องดูแลตัวเองในโลกที่เราจำเป็นต้องใช้ยาสำหรับการที่จะควบคุมสภาวะของโรคเนี่ยนะคะ คุณสุทธิพงศ์
ครับ
หลักประกันสุขภาพเข้ามามีส่วนช่วยเหลือการเข้าถึงยาการลดค่าใช้จ่าย แล้วก็การดูแลตัวเองของเราได้ยังไงบ้างคะ
มหาศาลเลยครับเหมือน
อย่าลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เหมือนเหมือนตั้งแต่เราผมเข้ามาใช้สิทธิ์บัตรสุขภาพทั่วหน้าเนี่ย
ค่ะ
เหมือนสวรรค์โปรดในเรื่องเพราะว่าที่บอกว่าสวรรค์มาโปรดเพราะว่า
อืม ค่ะ
เราได้สิทธิ์บางครั้งเราจะบอกว่าเหนือกว่ากลุ่มอื่นมันก็ไม่ดีเรา
ค่ะ
บอกว่า สิทธิประโยชน์เรามีสิทธิประโยชน์ของกลุ่มผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วีว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าเขาประเมินความเสี่ยงเขาเสี่ยงเนี่ยเข้ามาสู่ระบบการรักษา
ค่ะ
ทางทางโรงพยาบาลต้องให้การตรวจเลยครับ
ค่ะ
คัดกรองเนี่ยฟรีแล้วหลังจากประเมินความเสี่ยงแล้วเราก็เป็นตามไกด์ไลน์ครับว่าเราจะต้อง เจาะดูภาวะภูมิ
เข้าสู่กระบวนการรักษายังไงบ้าง ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าวันนี้เราเพิ่งเป็นรายเคสรายใหม่เลยนะครับเวลาเข้ามาเราจะไม่ให้ยานะครับ
ค่ะ อืม
เราจะต้องมีกระบวนการให้คำปรึกษาว่าคุณต้องกินยาไปตลอดชีวิต
ค่ะ
รับได้ไหม
ทำความเข้าใจก่อน
ใช่
อ่า
ทำความเข้าใจแล้วบอกว่าถ้าเกิด
ค่ะ
คุณทำไม่ได้ มันจะเกิด เราก็ต้องคุยให้เขาเคลียร์แต่เราไม่ได้ไปชี้นำเขาเพราะว่าเป็นสุขภาพของเขาที่เขาจะต้องกินยา
อืม ค่ะ อืม
นะครับแล้วยามันก็มี side effect มันจะมีอาการข้างเคียง
ค่ะ
นะครับแต่ ก็พยายามช่วงแรกๆก็เข้าพยายามมาที่กลุ่มนะครับทุกโรงพยาบาลทั้งประเทศไทยจะมีกลุ่ม
อืม
กลุ่มผู้ติดเชื้อที่ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะครับ
ค่ะ
เพราะทุกเรื่องเราจะเก็บเป็นความลับนะครับเราผ่านกิจกรรมพบกลุ่มเยี่ยมบ้านแล้วก็ให้คำปรึกษา
ค่ะ
แล้วก็ ในการดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับเราจะเหมือนกับทีมหมอเลย
ค่ะ
แล้วเราก็ช่วยเหลือ แพทย์ช่วยเหลือพยาบาลช่วยเหลือพี่เลี้ยงนะครับ ก็เลยพลิกบทบาทจากที่ว่าคำว่าพลิกบทบาทเนี่ย จากกลุ่มเราแข็งแรงแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ป่วยไม่เจ็บเราก็เลยไปช่วยผู้ป่วยโรคอื่นๆนะครับ
อืม ตอนนี้ที่ศูนย์ประสานงานในกลุ่มของเครือข่ายผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยนะคะ ที่ลพบุรีตอนนี้มีอยู่ด้วยกันกี่ท่านคะ
ที่เป็นทีมทำงานเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เจ็ดท่านนะครับ
กี่กี่ท่านนะคะ
เจ็ดท่านครับ
เจ็ดท่านก็คือเป็นอาสาสมัครที่คอยให้ความช่วยเหลือคอยแนะนำให้กำลังใจทำความเข้าใจเรื่องของการดูแลตัวเองหลังจากที่รู้ว่าป่วยด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ ครับ ครับแล้วเราก็ มีเป็นเครือข่ายอยู่ใน โรงพยาบาลมะเร็ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เราจะมีทีมแพทย์อยู่ โรงพยาบาลแต่ละพื้นที่เป็นภาคีร่วมเหมือนกันหมดครับ
ค่ะ
และสิ่งสำคัญที่ผมจะลืมไม่ได้เลยก็คือ สาธารณสุขครับจังหวัดลพบุรี
ค่ะ ค่ะ
ที่เติมเต็มให้กำลังใจมาตลอด
ค่ะ
นะครับแล้วก็หน่วยงานทุกหน่วยงานแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ สำนักงานหลักประกันเนี่ยครับ
ค่ะ
อยากบอกว่า ถ้าไม่มีบัตรหลักประกันเนี่ย
อืม
ชีวิตคงล่มสลายนะครับเพราะว่า
ช่วยบัตรหลักประกันค่ะหลักประกันสุขภาพช่วยเหลือเราในด้านไหนบ้างคะ
ผมไม่
ค่าใช้จ่ายในการรักษาหรือว่า
ค่าตรวจ
ค่าตรวจ ยังไงบ้างช่วยช่วยเล่ารายละเอียดหน่อยค่ะ
อ๋อดีมากเลยครับเพราะว่าเริ่มตั้งแต่บัตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราถ้าเราลังเลสงสัยในเรื่องสุขภาพถ้าเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยขั้นตอนแรกเนี่ยคือคุณมาลงทะเบียนหน่วยบริการ
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ลงทะเบียนก่อนขั้นตอนแรกแล้วเราก็ไปยื่นมา เข้ารับการตรวจถ้าในกลุ่มของผู้ป่วยเนี่ย เขาก็จะมีเข้าสู่ระบบว่า ตรวจคัดกรองว่าคุณมีภาวะ
อืม
ภูมิต้านทานมันต่ำ
ค่ะ
ถ้าภูมิต้านทานเขาเรียกว่า ซี ดี โฟร์ ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้คำใช้ระดับที่ต่ำกว่าสองร้อยก็คือภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ในช่วงนี้มันจะเกิดโรคฉวยโอกาสเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
นะครับโรคที่ทำให้เสียชีวิต
อืม ค่ะ
นะครับแต่หลังจากมาเร็วได้ยากินแล้วนะครับหกเดือนอ่ะ
อืม
เปลี่ยนจากคำว่า ภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือเอดส์นะครับเป็นแค่ผู้อยู่ร่วมกับเชื้อ
ค่ะ อื
ไม่ต่างกับเบาหวานความดันนะครับ
ม อ่าฮะ
ค่ะดิฉันเคยเห็นเคยเห็นคนที่ก่อนรับยา
ถึง
เอ อาร์ วี ชื่อย่อๆเนาะคุณสุทธิพงษ์เนาะก็คือยาต้านไวรัสเอช
ครับผม
ไอ วี เนี่ยเห็นก่อนที่เขายังไม่ได้รับยาค่ะคุณรางวัลแล้วก็
ครับ
ห้าหก เดือนที่เขารับยาตัวนี้โอ้โหน้ำหนักเพิ่ม
ค่ะ อืม
สีหน้าสีตาเปลี่ยนไปเหมือน
รอ
หน้าตาสดใสขึ้น
คนปกติใช่ค่ะหน้าตาสดใสขึ้นเหมือนคนทั่วไปแบบนี้เลยจริงๆอันนี้คือเป็นคุณประโยชน์ของยาต้านไวรัส
ใช่ไหมคะ ค่ะ
เอช ไอ วี แต่สมัยก่อน
ใช่
ราคายานี่มันแพงมากใช่ไหมคุณสุทธิพงษ์
ใช่ครับ แพงมหาศาลเลยครับ
คุณสุทธิพงษ์หลักประกันสุขภาพเนี้ยเราพอเราได้เข้าถึงสิทธิ์ปุ๊บเราช่วยเหลือค่าใช้จ่ายเราได้ต่อเดือนเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะ
เขา ของผมนี่ประมาณ
อ่า
สามถึงห้าพันบาทนะครับ
ต่อเดือนเลยนะ ก็คือสามารถช่วยช่วยลดภาระตรงนี้ไปได้เนาะ
ครับ ไม่ไม่ ใช่ ไม่รวมถึงค่าตรวจติดตามนะครับถ้าตรวจตรวจ
อ่าฮะ
เจาะเลือดก็ประมาณสามร้อยห้าร้อยหนึ่งครั้งแล้วก็
ค่ะ
ไว้เจาะดูไวรัสในกระแสเลือด
อืม
ก็ สองพัน บาท
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าตรวจหาเชื้อดื้อยา
ค่ะ
แปดพันห้าร้อย บาท
โอ
ค่ะแพงค่ะต้อง
้ แพงเนาะ
ครับเราเ
ตามค่ะ
ค่ะ
ราถึงบอกว่าเราไม่ได้ส่งเสริมให้เพื่อน
ค่ะ
หรือกลุ่มสมาชิกต้องมารับการตรวจ
อืม
เราถึงต้องมีสามต่อครับว่า
ค่ะ
กินยาให้ตรงต่อเนื่องเพื่อกดจำนวน ภูมิต้านทานให้ต่ำลง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วในขณะนี้ ภูมิต้านทานเนี่ยไอ ซี ดี โฟร์ เนี่ยมันเริ่มสูง
อืม
นะครับ มันเริ่มสูง
ในใน ค่ะในในปัจจุบันนี้คนที่จะรับยาต้านไวรัสอะค่ะคุณสุทธิพงษ์เขาวางไว้เท่าไหร่อะคะเป็นร้อยหรือสองร้อยอะคะ ซี ดี โฟร์ อะค่ะ
ซี ดี โฟร์ ตอนนี้สามร้อยห้าเกินไปแล้ว
โอ
เขาใช้รายใหม่เขาให้แบบว่าไม่ป่วยอะครับไม่ต้อง
้ ใช้ใหม่แล้วเนาะ ค่ะ
อืม
เอาแบบเอาแบบเมืองนอกอะครับ
ค่ะ
เมืองนอกเขามีมาตั้งนานแล้วตั้ง ซี ดี โฟร์ ห้าร้อยอะครับ
ค่ะ สมัยก่อนเนี่ย
แต่ สมัยสมัยของเราเนี่ย สองร้อย
ค่ะซึ่งก็
ต่ำต่ำกว่าสองร้อย
ค่ะ
พอดีถ้าถ้าเกิดคนมารักษาเนี่ย เขาก็จะมาแบบแย่แย่แย่
ค่ะ
ใช่ไหมครับมีโรค
ค่ะ
ฉวยโอกาสโรคโรคถ้าต่ำกว่าสองร้อยเนี่ยมันจะทำให้ ที่เสียชีวิตก็คือเชื้อราเยื่อหุ้มสมอง
ค่ะ
นะครับหรือตาขึ้นตาตาบอด นะครับแล้วก็
ค่ะ
วัณโรคนอกปอดอย่างนี้ครับมันมีโรคที่รุนแรงนะครับถึงตอนนี้ใช้รายใหม่ของทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพก็ให้ที่สามร้อยห้าสิบ
ก็ อันนี้ก็ช่วยให้สุขภาพร่างกายของผู้ติดเชื้อดีขึ้นนะคะแล้วก็ลดภาวะโรคแทรกซ้อน
ครับ
ที่จะตามมาได้อันนี้ก็เป็นเป็นภาพที่ท่านผู้ฟังพอจะมองเห็นนะคะว่าระบบหลักประกันสุขภาพของสปสช.ด้านการรักษาพยาบาลเนี่ยช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่อย่างแนวทางการช่วยเหลือคนในระบบหลักประกันสุขภาพที่ได้รับผลข้างเคียงหรือว่าได้รับความเสียหายจากการใช้บริการศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพของคุณสุทธิพงษ์ได้ดูแลในส่วนนี้ไหมคะ
ครับครับ ได้ครับเพราะว่าในแต่ละเดือน เราจะมีการบันทึกจด นะครับ
ค่ะ
จด ให้ผู้ที่มารับบริการเราจะไม่ใช้คำว่าร้องเรียนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะหน่วยร้องเรียนเนี่ยมันชื่อมันคนเขาจะไม่ชอบ
น่ากลัวเหรอคะ
เราจะ น่ากลัว
ค่ะ
ผมก็เลยครับทุกเพื่อนๆก็เลยบอกว่าเราเป็นศูนย์ไกล่เกลี่ยดีกว่าไหม
อืม
ปองชอมลดข้อพิพาทอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ในแต่ละเดือนบางครั้งเนี่ยก็จะมีเรื่องบ่นๆนะครับ
บ่นบ่นยังไงบ้างคะ
บ่นหมอไม่มาหมอมาช้าอะไร
ค่ะ
อืม
ประมาณอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่เราก็ต้องแยกเป็นกล่องๆนะครับอันไหนลำดับความสำคัญอันไหน เคลียร์ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ทางศูนย์ก็จะจดลงบันทึกนะครับลงบันทึกว่ารับวันไหน อะไรแล้วก็ ส่งต่อเข้าส่วนกลางนะครับที่สำนักงานเขตและเราก็จะมีอนุกรรมการควบคุมพิจารณาถ้าใคร
ค่ะ
ถูกกระบวนการตาม เงินช่วยเหลือเบื้องต้นมันจะมีเงินมาตราสี่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่ กองทุนช่วยเหลือเบื้องต้นเนี่ยครับ
เขาก็จะ
ให้ก็พิสูจน์ใช่ใช่
ดำเนินการให้อืม
ใช่ดำเนินการให้แต่ทุกสิ่งเราจะไม่ใช่ว่าบอกให้ประชาชนบอกว่าสิทธินี้กองนี้มีเงินอันนี้อันนั้นไม่ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่เราจะต้องสร้างความรู้ความเข้าใจกับประชาชนว่า เขาต้องเตรียมในเรื่องสุขภาพเตรียมในเรื่องข้อมูลเตรียมในเรื่อง
อืม
สิ่งต่างๆที่ ตัวเขารู้ดี ไม่ใช่เกิดประการผิดพลาดไปซื้อยาชุดยาต้มยาหม้อหรือสเตียรอยด์มากิน
ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้ครับแล้วเกิดการผิดพลาดทางการแพทย์แล้วก็จะมาร้องเรียน อย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะครับก็เลยต้อง สร้างระบบครับสร้างระบบที่ เป็นเอื้ออำนวยครับตอนนี้ทุกวันนี้เราก็ทางศูนย์แล้วก็เพื่อนๆทุกศูนย์ก็ ต้องเตรียมความพร้อมในเรื่อง การดูแลสุขภาพอันดับหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับประชาชนทุกกลุ่มแล้วก็ ความรู้เรื่องหน้าที่ของประชาชนครับ
ค่ะ นะคะถ้าเกิดค่ะอ่าเชิญเชิญค่ะจบไหมคะจบ
ควรจะ ควร ควรควรจะต้อง
ค่ะ
เวลามาโรงพยาบาลมารับ บริการจะต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่อง ความ ความพร้อมอะครับความพร้อมของโรงพยาบาลบางที่นะโรงพยาบาลไม่มี
ค่ะ
ขีดจำกัดอะพูดง่ายๆอะครับ เขาจะได้ลดความขัดแย้งไม่ต้องมา ข้อพิพาทใดๆอะครับเขาต้องทราบขนาดของโรงพยาบาลเท่านี้
ค่ะ
สามารถทำได้ไหม แล้วก็สิ่งสำคัญ ต้องสร้างให้ประชาชนทุกคนทราบเกี่ยวกับ คำว่าฉุกเฉินหรือหน่วยรับบริการอะไรประมาณอย่างเงี้ยยังมีเรื่องให้ทำเยอะครับ
แต่บางทีความคาดหวังของคนป่วยกับโรงพยาบาลเนี่ยก็ต่างกันนะคุณสุทธิพงษ์อย่างเช่นไปโรงพยาบาลอำเภอก็คาดหวังว่าจะเจอหมอรวดเร็วจะรักษาโรคร้ายๆหรือรุนแรงต่างๆนู่นนี่นั่นได้ทำความเข้าใจกับประชาชนที่เราเข้าไปทำงานด้วยนี่แบบนี้ยากไหมคะถ้าเจอปัญหาลักษณะอย่างนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
อ๋อถ้า
ค่ะ
สำหรับตัวผมนะครับผมคิดว่าไม่ยาก เพราะว่าในช่วงในแต่ละวันเนี่ย
ค่ะ
ผมจะสร้างความรู้ความเข้าใจกับคนกลุ่มนี้ ประชาชนที่มารับบริการ สองถึงสามร้อย คน นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหรือจะอยู่หนองม่วงหรือจะอยู่ ที่ไหนก็ตามนะครับว่าให้เขาเข้าใจในเรื่องสิทธิ ประโยชน์ แล้วก็บทบาทหน้าที่ของเขา นะครับแล้วก็ขั้นตอนการดูแลเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
แล้วก็ อย่างที่บอกเมื่อกี้อะครับขีดจำกัด
อืม
โรงพยาบาล ขนาดเล็กทำได้ไหมจะทำได้เหมือนขนาดใหญ่ได้ไหม อย่างเงี้ยครับถ้าทำไม่ได้โรงพยาบาลเล็กเขาก็จะมีใบส่งตัวครับ
อืม
ใบส่งตัวไปไปที่โรงพยาบาลศูนย์ นะครับ หรือ บางที่ตอนนี้เขามีบริหารงบดีๆครับของสำนักงานหลักประกันก็คือ
ค่ะ
ผู้ป่วยที่เป็น ผ่าตัดโรคหัวใจหรืออะไรก็แล้วแต่หรือต้อกระจก นะครับ ไม่ต้องไป เดินทางไปเองแต่ทางโรงพยาบาลจะจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มาตรงนี้ โดยใช้งบของสำนักงานหลักประกันเนี่ยครับ
เข้ามาดูแลเนาะ
ก็ ครับก็เลยทำให้ประชาชนเข้าถึงสิทธิ์ แล้วก็ อย่างเมื่อวานนี้ ประชาชนได้ทำลอกตาอีกข้างหนึ่ง เขาบอกผมเลยว่า ขอบคุณทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่ให้แสงสว่าง
อืม ทำให้กลับมาได้เห็นโลกสดใสอีกครั้งหนึ่ง
เนี่ยครับแล้วก็มี ครับ
อ่า
นี่คือถ้าไม่มีบัตรสุขภาพถ้วนหน้า
ค่ะ
ประชาชนก็คงต้องหาเอาเงินที่หาได้มาทั้งชีวิตนะครับ
อืม
จะเป็นแม่ค้าจะขายข้าวหรือ อยู่ตากแดดเนี่ย
อืม
เขาต้องเอาเงินทั้งชีวิตที่เขาหาได้ออกมารับการรักษา
แล้วคุณคุณสุทธิพงษ์เคยเจอคนผู้ป่วยที่อยู่ในสภาวะแบบนี้ไหมที่แบบว่าสิ้นเนื้อประดาตัวเลยต้องเอาเงินทั้งหมดมารักษาตัวเองเคยเจอไหมคะ
บ้าน นี่ เจอครับ
อ่า
เนี่ยผมเพิ่งไปเยี่ยมเขามาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขามีที่
ค่ะ
นะครับผมไปเฝ้าพ่อ
อืม
พ่อเขานะครับเขาจ้างให้ผมไปเฝ้าอายุเก้าสิบแปดปี
ค่ะ
ให้อาหารท่านสายยางผมก็ไปให้กำลังใจอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตามต้นทางนี้แต่พ่อเขาเสียแล้ว
ค่ะ
คนคนนี้นะครับมีที่ร้อยกว่าไร่
อืม
ตอนนั้นเขายังไม่รู้จักบัตรทอง
ค่ะ
นะครับตอนนี้เขาหมดเนื้อประดาตัวหมดทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ
ค่ะ
แล้วแต่เขายังโชคดี ทางญาติพี่น้องไปทำบัตรทอง
ค่ะ
นะครับตอนนี้ยังนอนอยู่ที่โรงพยาบาลในเมืองเนี่ยครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นคุณูปการของระบบหลักประกันสุขภาพที่ดูแลประชาชนทุกคนที่มีบัตร สิบสาม หลักหรือว่าบัตรประชาชนที่ไม่ว่าจะยากดีมีจนร่ำรวยแค่ไหนยังไงทุกคนมีสิทธิ์ตามหลักนี้นะคะ
ครับ ครับทุกคนมีสิทธิ์
มามา ค่ะมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วค่ะคุณสุทธิพงศ์ฝากอะไรสักนิดไหมคะเชิญค่ะ
ครับขอบคุณมากครับอยาก จะฝากนะครับถึง ท่านนายกนะครับประยุทธ์จันทร์โอชานะครับให้พิจารณาเรื่องระบบหลักประกัน
ค่ะ
สุขภาพ ที่ทำให้ประชาชนเข้าถึงการรักษาเนี่ยนะครับ ไม่อยากอยากเห็น
ค่ะ
ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี
อืม
แล้วจะได้ทำประโยชน์เพื่อชุมชนสังคมและประเทศชาติ นะครับคนหนึ่งคนถ้าป่วยขึ้นมา สูญเสียเยอะ
อืม
นะครับอยากให้ท่าน คิดนะครับเพราะว่า สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเป็นที่ชื่นชม สิบสาม ปี นะครับเป็นที่ชื่นชมของคนต่างชาตินะครับแล้วก็สิ่งสำคัญทำอย่างตัวผมเนี่ย จากผู้ติดเชื้อแล้วลุกขึ้นมาเป็นจิตอาสาทำงานเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน
ค่ะ
นะครับทุกวันเรามีความสุขที่ได้ทำให้ประชาชนยิ้มได้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทางรายการก็ขอบพระคุณคุณสุทธิพงษ์มากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะในวันนี้เราได้คุยกันกับคุณสุทธิพงษ์มิ่งมงคลศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชนเครือข่ายผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เอดส์ จังหวัดลพบุรีค่ะซึ่งถ้าท่านผู้ฟังสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิทธิสำหรับผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เอดส์ สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนของสปสชหนึ่งสามสามศูนย์โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะแต่ว่าช่วงนี้เวลาหมดแล้วคุณกนกวรรณกนกวนาวงศ์ดิฉันอมรบรรจงเราสองคนขออนุญาตลาคุณผู้ฟังค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ